เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่โกดังลัคกี้โฮมสำโรงนะครับ สามารถเดินทางมาได้ทางรถไฟฟ้านะครับ สถานีสำโรง สถานีสำโรงนะครับ แล้วก็ ห้างอิมพีเรียลสำโรงเดินทะลุออกมาด้านหลังนะครับ จะเจอโรงพยาบาลสำโรงการแพทย์นะครับ ผมอาจจะออกชื่อผิดนะครับ ก็คือโรงพยาบาลสำโรงนะครับ แล้วก็ตามถนน ทางรถไฟเก่านะครับ ตรงมาไม่ไกลนะครับ นั่งรถมอเตอร์ไซค์ก็ประมาณสิบห้าบาท มีรถสองแถวมานะครับ ประมาณสิบบาทนะครับ ผมถามคนแถวนั้นจะรู้จักนะครับ โกดังลัคกี้โฮมนะครับ ติดต่อทางเพจทางไลน์นะครับ at sign L H at sign L H Audio นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นไว้นะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับ คือต้องบอกว่าสินค้าที่นี่หมุนเวียนมา ตลอดนะครับ ถ้าสินค้าตัวไหนที่ลงมาใหม่ๆนะครับ ก็คือเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาอาจจะแพงนะครับ จาก ยกตัวอย่างเช่น ห้าพัน นะครับ ก็ถ้าวันไหนเขาลดราคานะครับ ก็จะมีป้ายเขียนบอกทางนี้นะครับ สามารถติดตามทางเพจเขาได้นะครับ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าพัน ก็จะเหลือประมาณพันกว่าบาทนะครับผม มีหลากหลายนะครับ receiver เครื่องเล่นแผ่นเสียง เครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ แอม integrate นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็ สามารถลองลองเสียงได้ตรงนี้นะครับ ก็คือ อ่าสินค้าเราต้องลองเองนะครับ ผ่านหม้อแปลง ไฟนะครับร้อยสิบนะครับ ซึ่งหาซื้อได้ง่ายนะครับ ถามลูกค้าแล้วนะครับ ลูกค้าบอกว่าไม่ยุ่งยากในการใช้งานนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็รับชมต่อไปนะครับ วันนี้อาจจะร้อนสักนิดนึงผมอาจจะ ต้องใช้เสียงหน่อยเพราะว่ามีพัดลมดูด <laughs> ตรงนี้นะ ร้อนมาก นะบรรยากาศก็ค่อนข้างร้อนนะครับสำหรับผมนะครับ คนอื่นไม่ร้อนนะ ผมไม่รู้นะ เนี่ยครับ แบรนด์นี้นะครับ บางบางตัวผมไม่ออกเสียงดีกว่านะเผื่อผมออกเสียงผิดนะครับ เป็น แอมนะครับ เป็นแอมนะครับ สี่พันห้านะครับ ผมสี่พันห้านะครับ เขาจะมีราคาบอกอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็อ่า ราคาก็สองพันนะครับ สามพันห้านะ สามพันห้านะครับ เป็นเครื่องเล่น อะไรก็ไม่รู้อ่ะคือมันมันมันบางตัวมันก็เก่ามากนะ นะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้ดูช้าๆ อันนี้ อ่าสามพันห้านะครับ ผมเป็นของอะไรอ่ะ แบรนด์นี้ครับ ใครรู้ก็บอกมาด้วยนะครับสามพันห้านะครับ อ่าโซนี่นะครับนี่ mini compo นะครับสามพันห้า อ่าเครื่องเล่น Onkyo นะครับ สองพันห้านะครับ Dolby compact compact disc นะครับนี่ตัวนี้นะครับ Pioneer นะครับผมวันนี้ผมให้ดูช้าๆนะ ทุกทีผมมาผมจะเดินไวหน่อยนะครับ เพราะว่ามันร้อนนะครับ อันนี้สองพันห้านะครับ สามพันห้านะครับเป็นเครื่องเล่น เทปคัสเซ็ตนะครับอยู่ในตัวเลย เป็นน่าจะเป็นเซตเดียวกันแหละนะ สามพันห้า นะครับ ของยามาฮ่านะครับ แอมนะครับนี่ สามพันห้านะครับ สามพันห้า โอ้ตัวนี้เขาใส่เทปคัสเซ็ตไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ ผมไม่รู้กดออกตรงไหนนะเดี๋ยว กดออกยังไงเนี่ยออกได้ด้วย มีเทปคัสเซ็ตด้วยข้างในนะ เนี่ยเป็นเทปรุ่นเดิมนะ สามพันห้านะครับนี่ เนี่ยครับผมให้ดูไกลๆนะครับสามพันห้านะตัวนี้นะครับ เอ่อ แบรนด์นี้เลยนะครับ สามพันห้านะครับคือผมเอาคลิปนะครับไปลงในเพจนะครับรู้สึกว่า อ่ามี เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมจำนวนมากนะครับให้ความสนใจนะครับ อ่า Kenwood นะครับ สองพันห้านะครับผม เนี่ยต้องมาดูเองด้วยนะครับคือบางตัวนะผมก็ไม่รู้การใช้งานนะครับว่า เดี๋ยวเราขออภัยกล้องผมมัน มันไม่โอเค ผมขออภัยนิดนึงนะครับ มันอาจจะหมุนหน้าหมุนหลังทั้งหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วย สองพันห้านะครับเอาเอาไปที่สวยๆแล้วกันนะ Kenwood สองพันห้านะครับ เนี่ย ไอว่านะครับ mini combo นะครับ ไอว่าสามพันห้านะครับเนี่ยตัวนี้นะ Kenwood สามพันห้านะครับ ถ้าผมเน้นรายละเอียดไม่มากก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมร้อนจริงนะครับนี่ คือมาแบบเหงื่อไหลไคลย้อยนะ ถ้าท่านได้มาก็เดินชิวๆก็น่าจะดีหรอกครับผมถือขากล้องนะครับก็ร้อนแล้วก็หนักด้วยนะครับนี่สามพันห้านะครับผม เป็นเครื่องเล่นเทปโซนี่ ส่วนนี้จะเป็น mini combo นะครับคือ ถ้าเขาลดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือสินค้าจะเริ่มเขาเรียกอะไรอ่ะจะเริ่มร่อยหรอนะ ร่อยหรอหมายถึงว่า แต่ละล็อตที่เขารับมานะครับนะครับเขารับมาตอนแรกก็คือเต็มล็อตเต็มโกดังนะครับก็จะเป็นสินค้าที่ ราคายังสูงอยู่แต่ว่าของมีให้เลือกเยอะนะครับ นะครับอย่างเนี้ย แต่ถ้าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บราคาก็จะ drop ลงมานะครับคือของมันน้อยแล้ว คือของมันเหลือเหลือจากที่เขาเลือกแล้วดีกว่านะครับนะ ต้องพูดว่าอย่างนั้นนะครับนะเพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือ มันจะหมดแล้วเขาจะโละออกให้หมดนะครับอันนี้ อ่า สามพันห้าร้อย นะครับราคาก็จะถูกลงมานะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็บวกก็ไปลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ สามพันห้าร้อย เหลือเท่าไหร่นะครับ นี่โอ้นี่ เครื่องเล่นเทป สองพันห้าร้อย นะครับ สามพันห้า นะครับ ก็จะมีลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สุดๆเลยก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะ แต่ถ้าถึงขนาดนั้นก็คือสินค้าจะจะหมดสต็อกนะครับ เป็นสินค้าที่คนอื่นเขาไม่เลือกแล้ว เราก็มาจับไปเสี่ยงดวงนะครับ เท่าที่ถาม ลูกค้านะครับ ลูกค้าบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือเราต้องมาสุ่มเลยวัดดวงนะครับ แต่ราคาถูกมากนะครับ นะครับ ก็อย่าง สามพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ สามพันห้าร้อย Kenwood นะครับอาจจะไม่เหลือนะ แต่พูดถึงว่าถ้ามันเหลือ นะครับ เราก็ลบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดูนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับ เหลือเท่าไหร่นั่นคือราคานะครับ อันนี้คือราคาวัดดวงนะ ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับนี่ สองพันห้าร้อย นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ลดนะครับ ก็ถือว่าสินค้าเบาบางนะครับ สินค้าน้อยลงนะ สินค้า drop ลง สองพันห้าร้อย นะครับ ดี วี ดี เนี่ยครับ แบรนด์นี้นะครับ สามพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย นะครับ อันนี้มันเครื่องเล่นอะไรอะของ Panasonic นะครับผม เนี่ยบางตัวที่เราหาไม่เจอนะครับ มีเอ่อ เอฟ ซี ที่มาลองนะครับ ผมสัมภาษณ์แล้วเขาบอกว่าสาเหตุที่ชอบเครื่องเสียงแนวนี้นะครับ ก็คือมันคลาสสิก เสียงแน่นอนเสียงแท้แน่นอนนะครับ คือไม่ต้องเอา อะไรตัวอื่นมาใส่นะครับ ของแท้มาจากญี่ปุ่นแน่นอนนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับนี่บางตัวก็จะเก่ามากนะ คือถ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้คือการการลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คืออ่าสินค้าล็อตแรกนะครับ ประมาณ อ่าราคาเต็มร้อยนะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อย ก็คือ สองพันห้าร้อย เลยนะครับ อ่าณเวลานี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลบลงไปนะครับอ่าสินค้าก็จะ อ่าเหลือส่วนที่มันเป็น ที่เขาไม่เอาไปแล้วก็มีนะครับ บางร้านก็ มาซื้อไปฟังเองนะครับ นี่ สี่พันห้าร้อย นะครับ ซื้อไปฟังเอง ซื้อไป ขายต่อนะครับ ขายต่อนะ ส่วนมากคนจะซื้อไปขายต่อเมื่อกี้ก็เหมาไปเยอะนะครับ ถ้าท่านใดสนใจคลิปที่ผมสัมภาษณ์เกี่ยวกับ การใช้งานการลองเสียงนะครับ ก็สามารถรับชมคลิป นั้นได้นะครับ คลิปลองเสียงพวกเครื่องเสียง receiver นะครับ พวก แอม integrate นะครับ แอมขยายต่างๆนะครับ คือลูกค้า ลองแล้วก็ ชอบก็มีนะครับ แล้วก็ให้สัมภาษณ์ว่าการใช้งานมันคลาสสิกนะครับ สามพันห้าร้อย นะครับผมนี่ ผมคุยมากแล้วไม่ได้ให้ลูกค้าดูนะครับนี่นะครับ นะครับ ก็ติดต่อทาง ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอทไซน์ นะครับ แอล เอช Audio นะครับ รวมถึง Facebook นะครับ แอล เอช Audio เหมือนกันนะครับผม ก็เพิ่มเพื่อนแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของทางร้านนะครับ ก็จะมี การไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดแล้วก็ โปรโมชั่นลดราคา โปรโมชั่นเหมานะครับ สามารถติดตามทางเพจทางไลน์ได้นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นขึ้นขึ้นหน้าจอไว้เลยนะครับนะ แล้วก็ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียจาก การนำเสนอตรงจุดนี้นะครับต้องบอกเพื่อนๆอย่างนั้นนะครับอย่าโมโหให้ผมนะครับเวลาผมตอบว่า การมามายังไงนะครับเพราะว่าผมไม่ใช่คนขายนะครับ ผมพามาชมนะครับพามาชมนะ อันนี้สองพันห้า สองพันห้ามันเป็นเซ็ตนะครับตัวนี้นะ นี่ นะครับผม นี่นะครับ อ่าเนี่ยลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าก็จะเบาบางลงนะครับจริงๆแล้ว มันจะเต็มตรงนี้เลยนะนี่อันนี้น้อยนะครับอันนี้น้อยมากนะ อันนี้ถือว่าน้อยนะครับบางบางทีมานี่คือ ล็อตใหม่ๆมานี่แบบว่า พูนขึ้นจน <laughs> จะทับคอตาย นี่ สองพันห้านะครับ ไพโอเนียนะครับ สองพันห้า สองพันห้านะครับ เขาจะติดราคาบอกทุกตัวนะครับเราสนใจตัวไหนก็หยิบไปลอง ไปทดลองได้นะครับ สองพันห้า ไอว่านะครับนี่ อ่า รู้สึกว่าโอ้ตัวนี้สวยมากเลย โอ้อันนี้เจ็ด เจ็ดพันห้านะครับ <laughs> มันเป็นเครื่องอะไรเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวให้ดูไกลๆสวยมากเลยนี่ สามพันห้านะครับ สามพันห้านะครับผมสองพันห้านะครับ เครื่องเล่นทุกตัวนะครับจะต้องผ่านหม้อแปลงนะครับหม้อแปลงเป็นไฟร้อยสิบนะครับซึ่งหาซื้อ หม้อแปลงได้ง่ายนะครับถาม เอฟ ซี แล้วนะครับ เอฟ ซี บอกว่าการใช้งานง่ายมากนะครับ ไม่ต้องยุ่งยากในการหานะครับราคาไม่แพงนะครับสำหรับหม้อแปลงนะครับ อันนี้ สองพันห้า สองพันห้านะครับ นี่ mini compo นะครับ Pioneer นะครับผมสามพันห้านะครับ มันเป็นชั้นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนแพงมากเลยนะเนี่ยนะ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามพันห้าร้อย ก็จะเหลือเท่าไหร่นะครับบวกลบคูณหารเอาเองนะครับ อันนี้ สองพันห้าร้อย นะครับเป็นชั้นของ Panasonic นะครับ ยาวถึงโน่นเลยนะครับ อันนี้เขาจัดอยู่ในกลุ่ม mini compo ไหมครับผมใครมีความรู้ก็แนะนำด้วยนะครับ เออเนี่ยเนี่ยถ้าเป็น mini compo ต้องแบบแบบนี้เลยเนี่ย Pioneer นะครับผมเท่าไหร่เนี่ยสามพันห้านะครับนี่โอ้โหยังจำเลยเดี๋ยว ผมถ่ายคลิปไปหน่อยนะครับผมถ่ายภาพ ภาพไว้สักหน่อยก็ได้ครับ จะได้เอาไปทำปก โอเคครับสวยสวยนะครับ สวยมากเลยนะครับนี่ โอ้ เป็นภาพที่สวยจริงๆนะครับเดี๋ยวผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ นะครับผมโอเคครับนี่ นี่บางตัวฝาหลุดอะไรอย่างเงี้ย สามพันห้านะเนี่ย สามพันห้านะครับ อ๋อ มินิคอมโปนะครับ เครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับนี่ ของโซนี่นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ มินิคอมโปนะครับ Kenwood นะ โอ้ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ราคาแพงมากๆนะครับนี่ นะครับโอเคมาล็อตที่สองนะครับ วันนี้ให้ดูละเอียดเลยนะจริงแล้วผมเดินผ่านไวมากนะถ้าเมื่อก่อนนะผมเมื่อย เนี่ยโซนี่นะครับตัวนี้เป็นเซ็ตนะครับ อันนี้ แบรนด์นี้นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับสองชั้นก็ ห้าพัน นะครับ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลบเอาเองนะครับคูณเอาเองนะครับนี่ ตัวนี้ ห้าพัน เลยนะครับนี่ น่าจะไม่ค่อยเต็มร้อยเท่าไหร่นะ เป็นราคาที่แบบลดจาก ป้ายนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็การลดราคานะครับพูดอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับท่านที่อาจจะเข้ามาชมใหม่ๆนะครับก็ ล็อตแรกก็จะเป็นประมาณราคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อย ก็คือ สองพันห้าร้อย นะครับ แต่ถ้าขายไปเรื่อยๆนะครับแล้ว มัน ค้างสต็อกนานนะครับเขาก็จะลดไปเรื่อยๆตามสภาพนะครับก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไล่ไปจน เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการขายนะครับผม นี่นะครับ ลดตามราคานะครับ ซึ่งถ้าลดถึงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็สินค้าก็จะน้อยแบบนี้นะครับก็คือจะจะเบาบางลงนะครับคือเขาเลือกไปหมดแล้วต้องพูดว่าอย่างนั้นนะครับ นี่มินิคอมโปนะครับ นี่เลย สามพันห้าร้อย นะครับชุดนี้โอ้อันนี้สวยมากเลยนี่ เป็นเครื่องเล่น โอ้เทปคัสเซ็ตนะ รุ่นเก่าเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูหน่อยเป็นไม้นะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับผม เป็นงานแบบ เอาไปตั้งโชว์ก็น่าจะสวยนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บภาพหน่อย เพราะว่ามันสวยมากเลย ผมเก็บภาพนิดนึงนะครับ เท่าไหร่เนี่ย ตัวนี้สาม สี่พันห้าร้อยนะครับผม สี่พันห้าร้อย นะครับ สามพันห้าร้อยนะครับ รุ่นเก่าๆก็ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับฝั่งนี้ไพโอเนีย พานาโซนิกนะครับ นี่ แบบรูปทรงแปลกๆผมไม่เคยเห็นก็มีนะครับนี่ งานคลาสสิกนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ซื้อเสร็จแล้วก็ไปลองได้นะครับนะลองได้ลองได้ลองเสียงลองการใช้งานนะครับ ถ้าเราพอใจก็ซื้อนะครับ นี่ นี่นะครับผม นี่ครับ สามพันห้า นะครับ คอเทปคัสเซ็ตก็มีในนี้นะครับ สามพันห้า นะ โอ้วันนี้ผมมาแบบใจเย็นมากนะครับ คือไม่ได้ไปไหนแล้วนะ วันนี้พาเพื่อนๆดูให้ละเอียดนะครับ ให้ละเอียดมากเลยนี่ ตัวเนี้ย ห้าพันนะครับ อันนี้แบรนด์นี้เลยนะครับ การันตีคุณภาพนะครับ เออมันเป็นเครื่องอะไรเนี่ย เดี๋ยว กดตรงไหนเนี่ย มันน่าจะเปิดด้านบนได้นะ ตรงนี้ป่ะ โอ้เนี่ยครับ เปิดได้ครับ เปิดได้นี่ โอ้เจ๋วเลย เมื่อกี้ผมกดตรงไหนอะ นี่ครับ กดตรงนี้นะ กดตรงนี้ โอ้สุดยอด มันเป็นไอเดล็อก อยู่เลยเนี่ย ระบบต่างๆนะครับ ห้าพันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ห้าพันนะครับ ตัวนี้ สองพันห้านะครับ ตัวนี้ของ Kenwood นะครับ Kenwood สี่พันห้านะ ชุดนี้นะครับ ทั้งทั้งชุดเลย สี่พันห้านะครับ ก็มาฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราไล่ไปทีละฝั่ง เพราะว่าวันนี้ของน้อยนะครับ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเบาบางนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะ แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ อันนี้คือวันนี้เขาก็เลือกไปเยอะแล้วนะ สามพันห้า นะครับผม ที่เหลือๆนี้อาจจะเป็นของที่เขาเลือกไปแล้วนะครับ ของดีๆนะ ต้องบอกว่าของดีๆดีกว่านะครับนะ เกรดสวยๆ เกรดงามๆนี่คือจะเลือกไปแล้วนะครับ แต่ราคาก็จะแพงกว่านี้นะครับ คือไม่ได้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ลูกค้าเยอะนะครับ คึกคักนะครับ เนี่ยเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ไพโอเนียนะครับ สามพันห้า นะครับ อันนี้ สองพันห้า นะครับผม ผมช้าที่สุดนะครับ วันนี้ก็ไล่ช้าๆนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ รายละเอียดต่างๆ ผมอาจจะแจ้งไม่ถูกนะครับ คือต้องบอกว่าไม่ได้ชำนาญเรื่องเครื่องเสียงเก่านะ ขนาดเครื่องเสียงใหม่ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ ต้องอาศัย อ่า เอฟ ซี นะครับ อาศัยท่านผู้ชมนะครับ ให้การแนะนำนะครับ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำคำติชมนะครับ ซึ่งผมก็น้อมรับนะครับ แล้วก็จะเอาไปพัฒนาในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ลืมบอกราคาอีกแล้ว สองพันห้า นะครับ สองพันห้า สามพัน นี่เห็นไหม ความเก่าความเก่าเขาพังไปแล้วยังเอามาขายได้ สามพันห้า นะครับ ของชาร์ปนะ นี่ โซนี่นะครับ ฮอนเกียวนะครับ พานาโซนิก พานาโซนิกก็สองพันห้า สองพันห้า สองพันห้า เจ็ดพันห้านะครับสามชั้น ไพโอเนียนะครับห้าพันนะครับสองชิ้นเนี่ย สามพันห้าโอ้อันนี้มันเครื่องอะไรอ่ะ โอ้สวยเลยยาวไปถึงนู่นนะ ไม่ใช่ว่ามัน สั้นนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น ส่วนของ เอ่อ เครื่องเสียงนะครับ มาแถวนี้ต่อไป นี่ นี่บางตัวเรายังไม่เคยเห็นเลยเนี่ยมีทั้ง คอมแพคนะครับ ซี ดี นะครับ สามพันห้านะหมดตัวเลยตัวเนี้ย เนี่ยดูรูปร่างดิ รูปร่างแปลกมากเลยไม่เคยเห็นนะ เป็นรูปนาฬิกงนาฬิกามีหมดเลยห้าพันห้านะเนี่ย สองพันห้านะครับ สามพันห้านะครับผม โซนี่นะครับนี่ สามพันห้านะครับ นี่บางตัวก็จะฟ้าลงฟ้าหลุดอะไรเงี้ยอันนี้คือสภาพที่มันเหลือจากการเลือกจาก ชุดที่เป็น งาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมานะครับก็คือตอนนี้ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สภาพก็อาจจะปีทั้งเนี่ยเจ๊งบ้างนะครับ คือพูดง่ายๆเรามาเลือกในตอนที่ราคาถูกก็จะได้ประมาณนี้นะ ของดีก็อาจจะมีซ่อนอยู่เราต้องมาดูนะครับนะ ของดีก็มีของไม่ดีก็คะๆอยู่ในนี้แหละครับอยู่ที่การเลือกของเรานะครับเดี๋ยว นี่เห็นไหมมีเกวัต สามพันห้านะครับ สามพันห้า สองพันห้านะครับ ตัวหมุนยังเป็น แบบระบบเป่าอยู่เลยนะครับคือเป็นตัวหมุนอะ ยัง ยังยังยังเหมือนเดิมอยู่เลยนะเดิมๆนะครับเนี่ยไพโอเนียนะครับ ทั้งเซ็ตก็สี่พันห้านะครับ เห็นไหมเขาพอใจแล้วเขาก็ยกไป ตัวไหนเขาชอบคือยกไปเลยนะครับนะ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากป้ายนะครับ สี่พัน นะตัวนี้ สี่พัน นะครับ นี่ครับ สี่พันห้า นะครับโอ้ราคาหนักอยู่นะแต่ว่าลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ สองพันห้าร้อย นะครับ ไพโอเนียนะครับผมนี่ นะครับ เอาละก็จบตรง ส่วนนี้ไปนะครับ แล้วก็เป็นส่วนที่ อ่าเป็น อันนี้น่าจะเป็นของที่มัน ที่มันแบบ มันเก่ามากแล้ว ผมว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้หรือเปล่าตรงส่วนนี้นะครับ เขาจะมาลอมตรงนี้นะครับ นี่ ตู้ลำโพงด้วยนะ ตรงนี้ก็มีราคาติดเหมือนกันนะครับนี่ สองพันห้าร้อยนะครับ อันนี้ไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่านะ สี่พันห้าร้อยนะครับนี่ ของนี้นะเขาจะมากองไว้ตรงนี้เลยนะครับนี่เยอะ สามพันห้าร้อยนะครับวิกสตอร์นะครับ โซนี่นะ นี่เห็นไหม โซนี่นะครับ โอ้โห อันนี้นี่ ซันโยนะครับซันโย เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้กล้องผมมันไม่ ซันโยนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ชัดๆหน่อย มองไม่เห็นนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นส่วนที่มันเป็น ที่มันอาจจะใช้ไม่ได้หรือเปล่านะ โอ้โหเนี่ย ถ้าพูดถึงเอาความเก่านะครับต้อง ตรงนี้เลย เท่าไหร่นี่ สี่พันห้าร้อยนะครับซันโยนะ ออนเกียวนะครับ เท่าไหร่เนี่ย สามพันห้าร้อยนะครับ สามพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยนะครับราคาก็ติด ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขา ขายตามป้ายหรือเปล่านะครับนะ เพราะว่าส่วนมากเขาตั้งไว้ตรงนู้นไง แล้วตรงนี้ก็เอามาวางตรงข้างล่างเนี้ยครับ อ่ะดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ สามพันห้าร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นส่วนที่ อ่ ใช้ไม่ได้นะผมว่านะตรงนี้นะ โอเคครับเดี๋ยวไปฝั่งโน้นอีกที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับก็สามารถติดตามทางเพจนะครับ แอล เอช Audio นะครับ ของ Lucky Home นะครับโซนเครื่องเสียงนะครับผม วันนี้ผมค่อนข้างให้ดูละเอียดนะครับคือละเอียดมากดีกว่า <laughs> ให้ดูให้เห็นถึงว่าเอ่อ สินค้าเขามีประเภทไหนบ้างนะครับนี่ นี่ปลั๊กไฟหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ นี่ โอ้ มันเป็นของอะไรเนี่ย โอเคอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องดูราคาก็ได้นะครับคือมันเก่ามากนะ โอ้เดี๋ยวนะครับ ขออภัยนิดหนึ่งนะครับผมใช้ นี่ครับโอ้ขออภัยกล้องกล้องไม่ค่อยโอเคครับต้องขออภัย อ่ะโอเคครับก็ อ่าคลิปนี้ก็ ให้ดูส่วนที่ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองได้ใช้ไฟหนึ่งร้อยสิบนะครับหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็อ่ารายการลดก็จะลดตามอ่า อ่าวันนะครับก็คือตั้งแต่ที่รับสินค้ามานะครับแล้วก็ อ่าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเซลล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ อ่าลดตามวันนะครับคือสินค้าก็เริ่มจะหมดก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ นะจนครบ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการลดราคานะครับโกดัง อ่า Lucky Home นะครับสำโรงนะครับผม ค้นหาทาง Google Map ก็ได้นะครับค้นหาคำว่าโกดัง Lucky Home สำโรงนะครับก็จะมาถูกนะครับสำหรับท่านที่อยากรู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้ลำโพงกันนะครับฝั่งโน้น